อัปเดตรถ ECO CAR ค่ะวันนี้นะมาให้เลือกแบบหลายรุ่นเลยนะ และ rate ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 เท่านั้น ใครที่อยากได้และมีแผนอยากจะออกรถนะคะ เดี๋ยวเรารอชมคลิปเต็มกันเลยวันนี้น้องกิ่งเอารุ่นอะไรมาให้ดูบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้ว วันนี้น้องกิ่งมีรถประหยัดน้ำมัน ECO CAR มารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมีแผนจะออกรถหรือกำลังศึกษาข้อมูลรถอยู่นะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย หรือถ้าใครอดใจไม่ไหวสามารถโทรมาได้เบอร์โทรด้านล่างนี้ แต่อย่าลืมว่าติดต่อน้องกิ่งมานะคะ ขออนุญาตเริ่มกันที่คันแรกนี้เลย เจ้าตลาดคันนี้ Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้เป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าใหม่นะคะ มาพร้อมกับตัวรถสีเทาดำและมีฝากระโปรงลาย Kevlar นี่เลยเอาใจวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ตและความสวยของตัวรถนะคะ มีล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะมาดูกันใกล้ๆ ตัวรถนะมีความสวยสง่าและก็มีเอกลักษณ์ในตัวรถอยู่แล้ว ซึ่งคันนี้เป็นตัว 1.2S นะคะ ปี 2018 เลขไมล์เพียง 78,000 เท่านั้น ราคา 359,000 เรทผ่อนเพียง 6,000 เท่านั้น รายได้หมื่นต้นๆ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย มาพร้อมชุดแต่งไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย มาดูภายในกันสักเล็กน้อย ตัวรถนะคะเป็นสีเทาดำและภายในเป็นเบาะหนังสีดำด้วย รุ่นตัว S นะเครื่อง1,200นะคะเนี่ยเบาะลายสวยๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยเปื่อยย่นแต่อย่างใดเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีจอมาให้พร้อมกับระบบแอร์แบบออโต้กล้องติดหน้ารถมีมาให้พร้อม ราคา 359,000 บอกเลยนะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ ผ่อนสบายๆ rate ผ่อนฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะคะ นี่คันแรกเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะ ใครอยากได้แบบความประหยัดและความสปอร์ตแนะนำเลยคันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะคะสำหรับใครอยากได้รถที่รุ่นใหม่โฉมใหม่ดีไซน์สวยนะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย Toyota Yaris Ativ ตัว New เลยนะ เป็นรุ่น 1.2 ตัวพรีเมียม ตัวพรีเมียมท็อปสุดเลยคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะ เนี่ยเป็นตัวโฉมใหม่หน้าใหม่เลยนะคะ เป็น พรีเมียม luxury นะคะ ป้ายแดงอยู่ประมาณ 7 เลยเนาะ แล้ววันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 549,000 ปี 23 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น สต็อกรุ่นนี้มีเยอะมากๆ ประมาณ 3-4 คันเลยนะ เรากำลังเอาเข้ามาเพราะตาม FC เลยนะ ที่อยากได้รถมีความดีไซน์สวยหรูดูสปอร์ต และรุ่นนี้นะคะ บอกเลยนะว่ายอดจัดได้แบบล้นๆเลย ผ่อนสบายๆ ฟรีดาวน์ได้ด้วย มาดูภายในกัน เป็น choice ให้พี่ๆ ได้ตัดสินใจเลยนะ นี่คันนี้เบาะแดงนะคะ เบาะแดงสีไวน์เลยนะคะ เป็นลาย diamond cut สวยหรูตามสไตล์ป้ายแดงเลยนะคะ นี่ รายละเอียดตัวรถนะไม่มีรอย ชำรุดเสียหายหรือว่าตัวตำหนิแต่อย่างใดคือมาแบบสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะเนี่ยนี่ไฟ ambient light นะคะ ปรับระดับได้นะ เราสามารถปรับได้เลยอยากได้สีไหนเนี่ยจะปรับไปตามเฉดสีนะ ไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าสำหรับใครนะคะ อยากจะมาดูรถจริง มาได้เลยทุกวันนะคะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และร้านของเราอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ ก่อนที่จะตัดไปดูคันอื่นขออนุญาตแวะคันนี้นิดนึงนะคะ เป็นรถเข้าใหม่สีขาว เป็นตัวยาริสเอทีฟเช่นเดียวกันเป็นตัวโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวสีเทาเมื่อสักครู่ และคันนี้ราคาตั้งขายที่ 359,000 ปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 59,000 กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ ใครสนใจนะรีบโทรมาได้เลย รับรองว่าได้รถสวยเกรด A เลย ตัวรถสีขาวโดยปกติสีขาวเนี่ยจะมาน้อยมากๆ และจะมาไวไปไวมากเลยนะขอโทษทีคันนี้เป็นตัว 5 ประตูคุณพี่ขานะตอบโจทย์มากถ้าใครอยากได้แบบรถเอาไว้ใช้งานหรือว่าใช้งานอเนกประสงค์แต่รถรกขออภัยด้วยเนาะแต่อยากทราบรายละเอียดคุณพี่โทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดตัวรถรอบคันให้ป้าเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปวันนี้นะ มีรถมาให้ดูหลายคันเลยนะคะ บอกเลยนะว่า ตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากมีแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นใหม่นะ น้องกิ่งขออนุญาตแนะนำคันนี้ นิสสันอเมร่า 1.0 นะคะ รุ่นนี้เป็น 1.0 EL ปี 2021 ปีใหม่ขึ้นมาแต่ราคาเพียงแค่ 359,000 นี่คือเรทประมาณ 6,000 นะคะ และเป็นเรทฟรีดาวน์ด้วย ถ้าใครมีดาวน์เรทผ่อนลดลงด้วยนะคะ ไม่ต้องผ่อนสูงผ่อนสบายๆเลย และผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดเลยนะ เลขไมล์ 54,000 เท่านั้น นี่มีชุดแต่งมีสเกิร์ตนะคะ รวมกันถึงคิ้วกันสาดนะ มาให้พร้อมเลย ราคา 300,000 กว่าเท่านั้นนี่และภายใน รีวิวเลยคันนี้ภายใน two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดส้ม ดูหรูดูสปอร์ตมากนะคะ เนี่ยใหม่กริบเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่กลิ่นเบาะยังอยู่อยู่เลย ราคา 300,000 กว่าบาทนะคะ เลขไมล์ 54,000 กิโล และได้รถปี 2021 รุ่นนี้เป็นแบรนด์รองก็จริงแต่ยอดจัดได้แบบล้นๆเลย ใครอยากฟรีดาวน์อยากผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเลยนะ เป็นนิสสันอเมร่า 1.0 ตัว EL เนี่ยสปอยเลอร์ติดมาให้แล้วนะคะ ตัวไฟเนี่ยเขาครอบด้วยสีดำนะคะ เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นของ 1.0 เทอร์โบด้วยนะคะ เร็วแรงทะลุใจแน่นอน แต่เขายังคงคุณภาพในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมาอีกด้วย นะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับนิสสันอเมร่า 1.0 EL Turbo คันนี้ ถัดมานะคะยาริสเอทีฟเจ้าตลาดอีกแล้วนะโตโยต้า 1.2 ตัวสปอร์ตปี 2022 นะ เลขไมล์ 41,000 ราคา 429,000 คันนี้จะผ่อนเพียงประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นรายได้มือ 45,000 เป็นเจ้าของรุ่นนี้ได้เลยเนาะใครที่ยังคงชอบในรุ่นของแบรนด์หลักอยู่นะคะหนึ่งเลยอะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ไม่สูง และดูแลรักษาได้ค่อนข้างง่ายเลย และดูภายในนะคะ ความหรูหราความสปอร์ตของรุ่นนี้ดูลายเบาะ เบาะมาในรูปแบบรูปทรงที่สวยมาก และตรงกลางเป็นผ้านะคะ ระบายความร้อนได้ ใครที่เหงื่อเยอะใครที่ขี้ร้อนนะคะ แนะนำเลยนะ และสมัยนี้นะเขามีตัวน้ำยาในการฟอกเบาะนะคะ ไม่ต้องไปถอดเบาะล้าง ไม่ต้องถอดเบาะซัก ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเปื้อน จอติดมาให้แล้วเป็นจอแท้ของโตโยต้าด้วยนะคะ เป็นจอ touch screen เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังและระบบแอร์เป็นแบบออโต้ นะ โดยปกติแล้วรถพวกนี้นะคะ เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดกลาง คือไม่ได้เล็กจนเกินไปและไม่ได้ใหญ่จนเกินไป คันนี้เครื่องยนต์1,200นะคะ เป็น ECO CAR ประหยัดน้ำมันแน่นอน ขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆใครใช้งานนะคะ 2 ท่าน 3 ท่าน 4 ท่านนี่ถือว่าโอเคเลยเนาะไปดูรุ่นไหนต่อดีนี่ไงรุ่นใหม่ของเรานะคะนิสสันอเมร่า 1.0 EL ปี 23 นะคะ ปี 23 นะ ฟังไม่ผิดเลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กิโลเท่านั้น บอกเลยนะว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องมาเสียเงินสักบาทเลย จัดไฟแนนซ์ราคา 399,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ นี่ตัวรถเป็นสีเทาดำนะ มีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยยางบริดจสโตน อย่าลืมนะ ถ้าจะเข้ามาดูรถหรือว่าสนใจรถทักมาก่อนได้โทรมาก่อนได้ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว แต่อย่าลืมแจ้งแอดมินว่าติดต่อหาน้องกิ่งนะพี่นะ คันนี้ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ แต่คือตัวเบาะเนี่ยเขาทำมารองรับสรีระได้เรา พอดีตัวเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวตัวเล็กตัวใหญ่ขับได้ พื้นที่หลังคาเขามีให้สูงนะคะ ตัวรถมีตัว body รถเนี่ยมีความกว้างและใหญ่เพิ่มมากขึ้นกลิ่นยังหอมยังใหม่อยู่เลยคันนี้ และเป็นตัว push start ด้วยเนี่ย ตัว push start อยู่ตรงคอนโซลกลางข้างเกียร์นะ ตัวหัวเกียร์ก็ไม่มีถลอกลอกล่อนเลย ระบบแอร์เป็นแบบออโต้ ความใหม่ไม่ใหม่ดูสิ พลาสติกนะคะยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ถอดเลยสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ ผ่านไป เอาติดขอโทษทียาริสนะคะ ยาริสอเมร่าผ่านไปมาดู สำหรับใครอยากได้ตัวมาสด้านะคะ อดใจรอนิดนึงขอพาดูคันนี้ก่อน รถสวยน่าใช้งานสีสวยรถปีใหม่ ไม่มีบุบไม่มีชนนะคะ รถเราการันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ ตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืนเลยเต็มจำนวน ดูเหลี่ยมสันของตัวรถสวยงามชัดเจนทุกจุดเลยนะคะปะเดี๋ยวเราไปดูมาสด้ากันหน่อย สีเทาดำถูกตาถูกใจใครบ้าง รุ่นนี้เป็นตัวซีดานนะคะ 1.3 SP เป็นตัว SP นะคะซีดาน เป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าเป็นรังผึ้งสวยๆเลย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ชุดไฟหน้ารุ่นนี้คือเขาสวยมากนะ ดีไซน์ดูหรูดูสปอร์ต และด้วยความที่เป็นสีเทานะ เป็นสีเทาดำและตัดด้วยล้อสี มันเป็นออกเทาเข้มนะ จะดำก็ไม่เชิง จะเทาก็ไม่ใช่นะคะ เนี่ยดูสวยดูงามนะคะ ยางดันลอป ถูกใจแน่นอนนะ เรทผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาท เพราะคันนี้ตั้งขายในราคา 429,000 รถปี 2022 นะคะ มีหลายคันนะสำหรับ Mazda ใครไม่ถูกใจสีเทาดำไม่เป็นไร เรามีสีแดงมาให้เลือก สีแดงสดคันนี้นะคะ สีแดงโรงงาน รถไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีตัดแต่งตัดตอนแต่อย่างใด และรุ่นนี้เป็น 1.3 High Connect ราคา 329,000 ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 5,000 กว่าปี 19 ไมล์ 41,000 นะ รถมือเดียวเลยนะคะ รถมือเดียวเลยคันนี้น่าใช้งานมากๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถที่ผ่อนสบายๆนะคะ น้องกิ่งขออนุญาตแนะนำคันนี้นะ และได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต้องบอกแบบนี้ว่า Mazda เป็นรุ่นแบรนด์ที่เขาไม่เคยกักไม่เคยห่วงในเรื่องของออปชันหรือฟังก์ชันการใช้งาน ในราคา 300,000 กว่าบาทแต่คือได้จอเชื่อมต่อกล้องมองหลังนะคะ และดูดีไซน์ภายในตัวรถคือมีความหรูหรา มีความทันสมัยและดูสปอร์ตนะ มีตัวสปอร์ตให้เลือกเล่นนะ เป็นตัวโหมดเวลาเราขับขี่นะ สาย USB ทุกอย่างมีมาให้เนาะ และมีจอเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ย มีจอเล็กๆ เวลาเราขับนะคะ มันจะมีจอโผล่ขึ้นมาบอกระยะในตัวเรือนไมล์ของเรานะคะ เวลาเราขับขี่นะ ถัดมาสีเทาแรมโบตัวแฮชแบ็ก5ประตูรุ่นใหม่เลย คันนี้ปี 23.24 เลขไมล์เพียง 8,700 เท่านั้น ราคา 479,000 นี่คือตัวปี 23.24 เลยนะ รถใช้งานแค่ไม่เท่าไหร่เอง ไมล์แค่หลักพัน เป็นตัว SP 1.3 นะคะ เครื่อง 1,300 สีเทาแรมโบแฮชแบ็ก5ประตู มาดูภายในก่อน รุ่นนี้นะคะเขามาด้วยความสปอร์ตดูสิแต่ละรุ่นที่เขาทำออกมาและคันนี้เป็นตัวเบาะหนังด้วยสีดำดีไซน์สวยหรูดูเรียวนะคะ สวยหรูดูเรียวและเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ราคา 400,000 กว่าบาทคือได้ครบขนาดนี้ Paddle Shift มีมาให้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีตัวระบบล็อกความเร็วให้ด้วยนะคะกันลื่นกันไถลมีหมดนะอยากได้ความหรูความสปอร์ตแต่ยังคงรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ก็ต้องคันนี้เลย เพราะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู เปิดท้ายพับเบาะได้เลยนะคะ พื้นที่ในการใส่ของเขาก็มีมาให้แบบล้นๆเลยนะคะ อาจจะดูเล็กแต่ลองพับเบาะดู วางของได้เยอะมากออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ เครื่อง1,300ไม่อืดนะพี่นะ เครื่อง1,300ไม่อืดนะ และประหยัดน้ำมันอีกด้วยเนาะ ยังมีให้เลือกอีกหลายคันในสต็อกของเรานะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติม แจ้งน้องกิ่งมาได้เลยทัก inbox มาได้เลย หรือจะโทรมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ วันนี้คร่าวๆเรียกน้ำย่อยแค่นี้ก่อนเพราะว่าน้องกิ่งมาอัปเดตสต็อกให้ดูคร่าวๆสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ